สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ คือการเดินทางของ Microsoft
ครับผม
จากที่เคยดูเหมือนจะเอ่อสะดุดไปพักใหญ่ ๆ นะคะ กลับมาเป็นบริษัทที่มูลค่าสูงสุดในโลกได้ยังไง
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่พลิกผันมาก
แน่นอนค่ะ คนสำคัญที่เราจะพูดถึงก็คือ Satya Nadella CEO คนปัจจุบันนี่เอง
ๆ ครับ ถ้าเราย้อนไปดูตอนปี สองพันสิบสี่ ตอนที่คุณนาเดลล่าเข้ารับตำแหน่งใหม่ ๆ นะครับ ภาพของ Microsoft ตอนนั้นคือเอ่อต้องเรียกว่ายักษ์ใหญ่ที่กำลังมีปัญหาเลย
ค่ะ ตอนนั้นสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ
วัฒนธรรมองค์กรนี่แหละครับปัญหาใหญ่ที่เขาเรียกว่า know it all คือรู้ดีไปหมดทุกอย่าง มันแข็งๆอะนะครับ
อืม
แล้วก็มีการแข่งขันกันเองภายในสูงมาก จากระบบที่เรียกว่า stack ranking อะครับ ที่วัดผลพนักงานเทียบกัน
อ๋อ ที่เทียบกันเองในทีม
ใช่ครับ ซึ่งมันบั่นทอนความร่วมมือไปเยอะมาก แล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญอย่างตลาดมือถือ อันนั้นเนี่ยคือพลาดไปแล้ว ส่วนคลาวด์นี่ก็ยังตามหลังคู่แข่งอยู่พอสมควรเลยครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
ครับผมเซอร์ไพรส์พอสมควร
คิดว่าการคุยเรื่องนี้กันวันนี้น่าจะให้มุมมองอะไรดีๆเยอะเลยนะคะสำหรับคุณที่สนใจเรื่อง leadership การบริหารการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอนาคตเทคโนโลยี
แน่นอนครับ
เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาหลายทางเลยค่ะ ทั้งจากบทสรุปหนังสือ บทความ บทสัมภาษณ์ต่างๆ เพื่อจะมากลั่นคุยกันวันนี้
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจแกนคิด กลยุทธ์ แล้วก็โดยเฉพาะการเปลี่ยนวัฒนธรรม ที่คุณนาเดลล่าเอามาใช้ ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ Microsoft กลับมาได้แบบนี้
โอเคค่ะ งั้นถ้าพูดถึงหัวใจสำคัญก็คือเรื่องวัฒนธรรมก่อนเลย ที่บอกว่าเปลี่ยนจากรู้ดีทุกอย่างไปเป็นเรียนรู้ทุกอย่าง ไอ้รู้ดีทุกอย่างก่อนหน้านี้มันมันเป็นยังไงเหรอคะ
คือบรรยากาศมันค่อนข้างจะอืมแข็งกระด้างครับ แล้วก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันชัดเจน ไม่ค่อยร่วมมือกันจริง ๆ จังๆ
ค่ะ
การแข่งกันด้วยระบบ Stack Ranking นี่ตัวดีเลยครับทำให้คนกลัว กลัวพลาด กลัวเสี่ยง
อ๋อ กลัวเสนออะไรใหม่ ๆ แล้วจะเฟล
ใช่ครับ กลัวเฟล กลัวถูกมองไม่ดี หรือไปท้าทายอำนาจเดิม กลายเป็นว่าปกป้องพื้นที่ตัวเองสำคัญกว่าจะช่วยกันสร้างอะไรใหม่ ๆ คุณนาเดลล่าเขามองขาดเลยว่า นี่แหละคือต้นตอของปัญหา
แล้วพอเขาเข้ามาเขาแก้เรื่องนี้ยังไงคะ การจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรใหญ่ขนาดนี้ ไม่น่าใช่เรื่องง่ายเลย
สิ่งที่คุณนาเดลล่าทำคือเขาเสนอปรัชญาใหม่ที่ทรงพลังมากครับ คือ growth mindset
Growth mindset
ครับ ซึ่งจริงๆ ก็ได้ไอเดียมาจากงานวิจัยของดรแคลนเวกนะครับ คือแทนที่จะคิดว่าเรารู้ดีสุดแล้วเก่งแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ซึ่งอันนั้นคือ fixed mindset หรือ know it all
ค่ะ
เขาพยายามผลักดันให้ทุกคนมี learn it all mindset คือเชื่อว่าคนเราเรียนรู้ได้พัฒนาได้ตลอดเวลา
อ๋อ มองความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ เป็นโอกาสเรียนรู้
ถูกต้องครับ มองความท้าทายความผิดพลาดเป็นบทเรียน ไม่ใช่เรื่องน่าอาย นี่คือเปลี่ยนมุมมองพื้นฐานเลย
ค่ะ ค่ะ
และเขาก็ไม่ได้แค่พูดอย่างเดียว การตัดสินใจแรก ๆ ที่สำคัญมากคือ ยกเลิกระบบ Stack Ranking ทันทีเลย
โอ้โห อันนี้ถือว่ากล้ามากนะคะ
กล้ามากครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนเลยว่าบริษัทต้องการความร่วมมือไม่ใช่แข่งกันเอง สไตล์ผู้นำของเขาก็ต่างจากคุณบอมเมอร์ชัดเจน
ต่างกันยังไงคะ
เขาจะเน้นเรื่องความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy มากกว่า การฟังการทำความเข้าใจ แทนที่แบบเผชิญหน้าสั่งการอย่างเดียว
อืม
เขาเคยบอกว่าอยากให้ Microsoft กลับไปมีบรรยากาศเหมือนตอนที่เขาเข้ามาทำงานใหม่ ๆ ที่แบบว่าเออทุกคนกระตือรือร้นเปิดรับไอใหม่
น่าสนใจมากค่ะ แล้วนอกจากการเปลี่ยน mindset มีหลักการอะไรที่จับต้องได้ไหมคะ ที่เขาใช้ขับเคลื่อนวัฒนธรรมใหม่นี้
ๆ มีครับ เขาเสนอหลักการผู้นำสามข้อที่กลายเป็นเหมือนแกนหลักเลยนะครับ คือ หนึ่ง. สร้างความชัดเจน หรือ create clarity
สร้างความชัดเจน
ครับ ผู้นำต้องย่อยเรื่องยากๆให้ง่าย สื่อสารเป้าหมายวิสัยทัศน์ให้ทุกคนเห็นภาพตรงกัน สอง คือสร้างพลังหรือ generate energy ครับ คือสร้างบรรยากาศให้คนอยากทำงาน สร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้พนักงานรู้สึกว่า เออมีส่วนร่วม อยากทุ่มเท
ค่ะ
และ สาม. นำสู่ความสำเร็จหรือ delivery success สุดท้ายก็ต้องทำผลงานให้ได้จริง สร้างนวัตกรรม ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้ลูกค้า
อืม
แต่เขาก็ย้ำตลอดนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่เขาคนเดียว ทุกคนในองค์กรต้องช่วยกันเปลี่ยน
ฟังดูเป็นรากฐานที่แข็งแรงมากเลยค่ะ แต่ว่ามีวัฒนธรรมดีอย่างเดียวก็คงไม่พอเนอะ ในเมื่อธุรกิจตอนนั้นก็เอ่อท่าทางจะแย่เหมือนกัน ทั้งเรื่องมือถือที่พลาดไปแล้วหรือคลาวด์ที่ยังตามอยู่
ถูกต้องเลยครับ วัฒนธรรมเป็นพื้นฐาน แต่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นี่สำคัญไม่แพ้กัน และต้องเด็ดขาดด้วย
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนั้นมือถือก็อย่างที่ว่า คือจบไปแล้วกับการต้อง write off ธุรกิจโนเกียที่ซื้อมา ส่วนคลาวด์อย่าง Azure นี่ตาม เอ ดับเบิลยู เอส อยู่เยอะเลย
ค่ะ ตามเยอะ
ครับ ส่วน Search อย่าง Bing ก็ยังห่าง Google มาก คือคุณนาเดล่ารู้ตัวเลยว่าไม่มีโอกาสให้พลาดซ้ำสองแล้ว
แล้วกลยุทธ์หลักที่เขาใช้พลิกเกมคืออะไรคะ
ชัดเจนที่สุดและสำคัญที่สุดเลยคือ Cloud First ครับ
Cloud First
ครับ ประกาศเลยว่า Cloud คืออนาคต คือเบอร์หนึ่งของ Microsoft แล้วก็ทุ่มทรัพยากรแบบมหาศาลเลยนะครับ เพื่อพัฒนา Azure ให้สู้กับ เอ ดับเบิลยู เอส ได้ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐาน
ทุ่มสุดตัวเลย
ใช่ครับ ควบคู่ไปกับการปรับโมเดลธุรกิจสำคัญอย่าง Office จากที่เคยขายขาดก็เปลี่ยนมาเป็นแบบสมัครสมาชิก หรือ Subscription ที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า
อ๋อ การเปลี่ยนมาเป็น subscription นี่เอง
ครับ ซึ่งมันช่วยสร้างรายได้ที่ต่อเนื่อง คาดการณ์ได้ง่ายขึ้นเยอะ
ตอนนั้นการตัดสินใจเทมาทางคลาวด์นี่ถือว่าเสี่ยงมากไหมคะ เพราะตอนนั้นมันยังตามอยู่เยอะ
เสี่ยงมากครับ เพราะเท่ากับต้องเอาธุรกิจไปลงกับธุรกิจที่ยังเป็นรอง แล้วก็อาจจะต้องลดความสำคัญของธุรกิจเดิมอย่าง Windows ที่เคยเป็นดาวค้างฟ้าลงไปบ้าง
อืม
แต่คุณนาเดลล่ามองขาดครับว่า คลาวด์คือสมรภูมิหลักแห่งอนาคต แล้วผลมันก็ออกมาพิสูจน์แล้ว
ค่ะ ผลเป็นยังไงคะ
โห ภายในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ธุรกิจคลาวด์ของ Microsoft ทำรายได้ไป เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนแบ่งตลาด Azure ก็พุ่งขึ้นมาเป็นที่ สอง ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ตาม เอ ดับเบิลยู เอส มาติด ๆ เลย
โห โตเร็วมาก
ถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าทึ่งมากครับ
นอกจากเรื่องทุ่มเทให้คลาวด์แล้ว อีกอย่างที่สังเกตเห็นเหมือนกันคือ Microsoft ยุคหลังนี่ดูเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ แบบไปจับมือกับคนอื่น หรือแม้แต่คู่แข่งเก่า
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่ Microsoft จะค่อนข้างปกป้องอาณาจักรตัวเองมาก
ๆ ค่ะ กักกักนิดนึง
ๆ ครับผม มาเป็นการเปิดรับและก็สร้างพันธมิตรมากขึ้นเยอะ ตัวอย่างชัดๆ ก็คือ เปิดรับ Linux หรือพวก Open Source ต่างๆ ให้มาอยู่บน Azure ได้ ซึ่งเมื่อก่อนนี่คิดไม่ถึงเลยนะครับ
จริงค่ะ แทบไม่น่าเชื่อ
หรือการเอา Software Microsoft ไปลงในเครื่อง Mac หรืออุปกรณ์ Apple อื่นๆ แล้วก็ดีลใหญ่เลยคือการซื้อ GitHub
อ๋อ ใช่ใช่ GitHub
ครับ แพลตฟอร์มสำหรับนักพัฒนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้เป็นการส่งสารเลยว่า Microsoft อยากเป็นส่วนหนึ่งของ community นักพัฒนาจริง ๆ นะ
แล้วที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือการไปลงทุนใน OpenAI ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่อีกครั้งกับเทคโนโลยี AI เลย
ค่ะ
มีเรื่องเล่าว่าคุณนาเดล่าไปเจอคุณแซมอัลต์แมนผู้ก่อตั้ง OpenAI ตั้งแต่แรก ๆ เลย ถึงตอนนั้นมันจะยังดูเอ่อไม่แน่นอนเท่าไหร่ แต่เขาเห็นแวว เห็นศักยภาพ ก็เลยตัดสินใจลงทุนต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งก็นำมาสู่ผลิตภัณฑ์เจ๋งๆ อย่าง GitHub Copilot ที่ใช้ AI ช่วยเขียนโค้ดให้นักพัฒนา
ค่ะ ตัวนี้ฮือฮามาก
ครับ แล้วก็การเอา AI ไปใส่ในผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ของ Microsoft อย่างรวดเร็ว
ดูเหมือนว่า AI จะกลายเป็นอีกเสาหลักสำคัญของ Microsoft ไปแล้วนะคะตอนนี้
ชัดเจนเลยครับ คุณนาเดล่าต้องการวางตำแหน่งให้ Microsoft เป็นผู้นำในยุค AI ไม่ใช่แค่ตามเขา
ค่ะ
เราก็จะเห็น Azure A I การเอา AI มาช่วยใน Microsoft Teams อย่าง Copilot for Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แล้วก็วิสัยทัศน์ที่เขาพูดถึงที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Agentic Web หรือ World as a Prompt
World as a prompt มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ คือมันหมายถึงโลกที่ A I ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งจากตัวหนังสือที่เราพิมพ์เข้าไปอย่างเดียว
อ๋อ ไม่ใช่แค่ text
ใช่ครับ แต่ A I สามารถเข้าใจบริบทแวดล้อมเราได้ ทั้งภาพ เสียง สถานการณ์ เพื่อจะทำงานเชิงรุกให้เราได้มากขึ้น
โห ฟังดูล้ำมากค่ะ มีตัวอย่างไหมคะ
ลองนึกภาพเอ่อการประชุมของทีมหมอที่สแตนฟอร์ดนะครับ ที่เขาใช้ A I ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลคนไข้จากหลาย ๆ ทางเลย ทั้งประวัติเก่า ผลแลบ รูปถ่ายหรือแม้แต่เสียงหมอบันทึกไว้ แล้ว A I ก็สังเคราะห์ข้อมูลให้คำแนะนำได้แบบเรียลไทม์เลย
โอ้โห
หรือในชีวิตประจำวัน A I อาจจะช่วยจัดการตารางนัด จองตั๋ว สรุปข้อมูลสำคัญให้เรา โดยที่มันเข้าใจเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน
เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ใจมาก
ประมาณนั้นเลยครับ คือสภาพแวดล้อมรอบตัวเรากลายเป็น Input ให้ A I ไปหมด ซึ่งแน่นอนมันกระทบการทำงานแน่ ๆ โดยเฉพาะโปรแกรมเมอร์
ค่ะ กระทบยังไงคะ
มีการประเมินกันว่า A I ช่วยเขียนโค้ดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่บทบาทของคนหรือ human in the loop ที่ต้องคอยดู คอยตัดสินใจ ก็ยังสำคัญมาก ๆ อยู่ดี
ฟังดูทั้งตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องวัฒนธรรมเรื่องกลยุทธ์แล้ว มีอีกมิติที่สำคัญมากที่คุณนาเดลล่าเน้นย้ำตลอดเลย คือเรื่องความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ซึ่งดูเหมือนจะมาจากเรื่องส่วนตัวของเขาด้วย
ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดถึงบ่อยมาก แล้วก็ดูจะมาจากใจจริง ๆ เขามักจะเล่าเรื่องลูกชายเขาคุณเซนนะครับ ซึ่งเกิดมาพร้อมภาวะสมองพิการ หรือ cerebral palsy แล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ ประสบการณ์ตรงนี้มันเปลี่ยนมุมมองชีวิต แล้วก็การเป็นผู้นำของเขาไปเลย เขาเคยบอกว่าการที่เขาพยายามมองโลกผ่านสายตาของลูกชายเนี่ยทำให้เขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจความต้องการ ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีขึ้นมากๆ
อืม
เขาถึงกับเคยพูดว่า "Empathy is perhaps the hardest skill we learn." ความเห็นอกเห็นใจนี่อาจจะเป็นทักษะที่เรียนรู้ยากที่สุดเลย
เรา empathy มันมาเชื่อมกับการทำงานหรือนวัตกรรมที่ Microsoft ได้ยังไงคะ
เขาเชื่อมโดยตรงเลยครับ เขาเชื่อว่านวัตกรรมจริง ๆ มันเกิดจากการที่เราเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะความต้องการที่ลูกค้าอาจจะยังไม่ได้บอก หรือยังไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำ
อ๋อ ความต้องการแฝงลึก
ใช่ครับ Empathy มันช่วยให้เราไปถึงจุดนั้นได้ ความสำเร็จของอย่าง Microsoft Teams ที่มันตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่ หรือการที่ Software Microsoft มันใช้ข้ามแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้น ก็มาจากการฟังลูกค้ามากขึ้นนี่แหละครับ
ๆ ค่ะ
นอกจากนั้น Empathy ยังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนวัฒนธรรม growth mindset ด้วย
อืม เชื่อมกันยังไงคะ
เพราะมันช่วยสร้างบรรยากาศที่เรียกว่า ปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety
อ๋อ ค่ะ
ทำให้คนกล้าพูด กล้าแสดงความเห็นต่าง กล้าลองผิดลองถูก ไม่กลัวว่าจะถูกตัดสิน แล้วมันก็ส่งเสริมให้เกิดการคุยเรื่อง work life balance มากขึ้นด้วย
น่าสนใจค่ะ นอกจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วมีอิทธิพลอื่นอีกไหมคะที่หล่อหลอมคุณนาเดลา
อีกอย่างที่เขาพูดถึงบ่อยๆ คือกีฬาคริกเก็ตครับ
คริกเก็ต
ครับ เขาเคยเป็นนักกีฬามาก่อน แล้วก็ได้บทเรียนจากคริกเก็ตมาปรับใช้เยอะเลย อย่างเช่น ทีมต้องมาก่อนไม่ใช่เก่งคนเดียว
Team First
ครับ แล้วก็เรื่องความยืดหยุ่น การฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้หรือ resilience อันนี้เขามีคำพูดติดปากเลยว่า ล้มเจ็ดครั้ง ลุกแปดครั้ง
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยิน
ครับ แล้วก็การแข่งขันอย่างมีเกียรติ แล้วก็อีกอย่างคือเขาให้ความสำคัญกับการยอมรับว่า ฉันไม่รู้
อืม
ซึ่งมันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ แทนที่จะทำเป็นรู้ไปหมดทุกเรื่อง
ยอมรับว่าไม่รู้หรือยอมรับว่าพลาด อันนี้ก็ดูเป็นส่วนหนึ่งของ growth mindset ที่เขาพยายามสร้างเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ชัดมาก คือตอนงาน Grace Hopper Conference ปี สองพันสิบสี่ ครับ
ค่ะ งานนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
เป็นงานสัมมนาใหญ่ของผู้หญิงในวงการเทคนะครับ คุณนาเดลล่าถูกถามว่าผู้หญิงควรทำยังไงถ้าอยากขอขึ้นเงินเดือน
อืม แล้วเขาตอบว่าไงคะ
คำตอบตอนนั้นนี่สร้างความไม่พอใจมากครับ เพราะเขาแนะนำประมาณว่าไม่ควรต้องขอ แต่ให้เชื่อมั่นในระบบ แล้วก็กรรมดีหรือคาม่าเดี๋ยวผลตอบแทนมันจะมาเอง
โอ้โห ฟังดู เอ่อ ไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ใช่ครับ โดนวิจารณ์หนักมาก แต่ที่น่าสนใจคือสิ่งที่คุณเนเดลล่าทำต่อจากนั้น
ค่ะ เขาทำยังไงคะ
เขาไม่ได้แก้ตัวนะครับ วันรุ่งขึ้นเขาส่งอีเมลถึงพนักงาน Microsoft ทุกคนเลย ยอมรับตรงๆว่าเขาตอบผิดอย่างสิ้นเชิง completely wrong
โห ยอมรับเลย
ครับ แล้วก็บอกว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ แล้วก็สนับสนุนให้ผู้หญิงเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองควรได้ ตามที่พิธีกรในงานแนะนำเลย
อืม
นี่แหละครับ ตัวอย่างของการเอา growth mindset มาใช้จริง คือยอมรับเรียนรู้แล้วก็แก้ไขเร็วมาก
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ มาถึงประเด็นท้ายๆที่เราอยากจะแตะสั้น ๆ นะคะ คือมุมมองของคุณเนเดล่าต่อบทบาทของบริษัทเทคใหญ่ ๆ อย่าง Microsoft ในโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ยค่ะ
ครับ คุณเนเดล่ามองว่าเป้าหมายธุรกิจมันไม่ใช่แค่กำไรอย่างเดียว แต่มันรวมถึงการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลก แล้วก็การรักษาสัญญาประชาคม หรือ social contract ที่ธุรกิจมีต่อสังคมด้วย
สัญญาประชาคมหมายถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่ครับ คือความคาดหวัง ความรับผิดชอบ ที่ธุรกิจมีต่อคนอื่น ๆ นอกเหนือจากผู้ถือหุ้น เขาเชื่อว่าบริษัทต้องนำทางผ่านความซับซ้อนต่างๆ พวกนี้อย่างมีความรับผิดชอบ
แล้วในประเด็นที่อาจจะละเอียดอ่อนหน่อยอย่างเรื่องการเมืองโลก หรือความสัมพันธ์กับจีนเขามีมุมมองยังไงบ้างคะ อันนี้เราคงต้องนำเสนอตามข้อมูลที่ปรากฏเนาะคะ
ครับ อันนี้จากบทสัมภาษณ์กับ Axel Springer นะครับ ถ้าว่ากันตามข้อมูลเลยเกี่ยวกับความขัดแย้งอิสราเอลฮามาส คุณเนเดล่าประณามการโจมตีของฮามาสชัดเจน บอกว่าจุดยืน Microsoft ไม่มีความคลุมเครือ
ค่ะ
ส่วนเรื่องจีนเขาก็สนับสนุนบทบาทของบริษัทข้ามชาติที่เข้าไปทำธุรกิจนะครับ มองว่า supply chain ทั่วโลกมันสำคัญ การจะแยกส่วนเศรษฐกิจหรือ decoupling เลยเนี่ย อาจจะไม่ดีต่อเสถียรภาพ แต่ก็ต้องทำอย่างระวังคำนึงถึงเรื่องความมั่นคงด้วย
อืม
แล้วก็ในหนังสือ Hit Refresh ของเขาก็จะย้ำเรื่องการปกป้องความเป็นส่วนตัว การสร้างความไว้วางใจกับผู้ใช้งาน อันนี้สำคัญมากๆสำหรับการเติบโตระยะยาว
เข้าใจค่ะ เป็นการนำเสนอตามข้อมูลที่ปรากฏนะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้คุยกันมาหลายแง่มุมเลย ของการพลิกฟื้น Microsoft ยุค Satya Nadella ถ้าให้สรุปปัจจัยสำคัญอีกที ก็น่าจะเป็น
ผมว่ามี สาม แกนหลัก ๆ เลยนะครับ หนึ่ง คือปฏิวัติวัฒนธรรมองค์กรครั้งใหญ่เลย ฝังเรื่อง growth mindset กับ empathy เข้าไปใน ดี เอ็น เอ
ค่ะ วัฒนธรรม
สอง คือการเดิมพันเชิงกลยุทธ์ที่แม่นยำ แล้วก็กล้ามาก โดยเฉพาะเรื่อง Cloud AI แล้วก็การเปิดรับพันธมิตร
กลยุทธ์ที่เฉียบคม
และ สาม คือ ปรัชญาและประสบการณ์ส่วนตัวของคุณนาเดล่าเอง ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นได้
ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมา โอ้โห น่าประทับใจจริง ๆ นะคะ จากบริษัทที่มูลค่าตลาดตอนปี สองพันสิบสี่ อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แสนล้านดอลลาร์
ครับ
พุ่งไปแตะระดับ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ หรือบางช่วงก็มากกว่านั้นอีก กลายเป็นบริษัท top top ของโลกตลอดเลย
ใช่ครับ แล้วก็ได้ยินมาว่าคะแนนความพอใจของพนักงานก็ดีขึ้นเยอะด้วยนะครับ
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับ มีรายงานว่าเพิ่มขึ้นมาราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งก็สะท้อนว่าการเปลี่ยนวัฒนธรรมมันได้ผลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขธุรกิจอย่างเดียว
สุดยอดเลยค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้เราอยากทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้นิดนึงค่ะ ต่อเนื่องจากที่เราคุยเรื่อง World as a Prompt หรือ Agentic Web เมื่อกี้นี้
ครับผม
ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าสภาพแวดล้อมรอบตัวเราทั้งภาพเสียงข้อมูลต่างๆ มันกลายเป็น Input ให้ AI ได้จริง ๆ แล้วมี AI agent ฉลาดฉลาดๆมาช่วยจัดการชีวิตจัดการงานให้เรามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงาน ใช้ชีวิตปฏิสัมพันธ์กันไปขนาดไหน แล้วบทบาทของมนุษย์ หรือ human in the loop ที่ต้องคอยกำกับคอยดู AI เนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงในอนาคตค่ะ
อืม เป็นคำถามใหญ่ที่น่าคิดต่อมากเลยครับ
ค่ะ ก็ฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกเรื่อง Microsoft ก็คงต้องจบลงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ขอบคุณครับ